ผ่านไปครบหนึ่งปีแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเฮติค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปกว่า สองแสนสามหมื่น คนนะคะ แต่ว่าเรื่องของการฟื้นฟูและการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้นกลับยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ ประธานาธิบดีเรเน่ พรีวัล พร้อมด้วยภริยาและรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลได้มาร่วมงานรำลึกครบรอบหนึ่งปี เหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบสอง มกราคม ที่สุสานเซนต์คริสโตเฟอร์แห่งนี้มีร่างของผู้เสียชีวิตถูกฝังไว้มากกว่า สองแสน คน ขณะเดียวกันอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันของสหรัฐก็ได้เดินทางมาเฮติในฐานะประธานร่วมในองค์กรการกุศลที่จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูค่ะ เหตุการณ์แผ่นดินไหว เจ็ด ริกเตอร์ในเฮติทำให้มีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า สองแสนสามหมื่น คน และจนถึงขณะนี้ยังส่งผลให้ประชาชนอีกกว่า หนึ่ง ล้านคน ต้องพำนักกันตามเต็นท์ชั่วคราว ซึ่งตั้งเรียงรายอยู่ทุกหนทุกแห่งในกรุงปอร์โตแปรง แม้จะผ่านไปแล้ว หนึ่ง ปี แต่การบูรณะฟื้นฟูเป็นไปอย่างเชื่องช้า โดยมีอาคารสร้างใหม่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่แห่งทั้งนี้เพราะอุปสรรคใหญ่ก็คือเศษซากปรักหักพังปริมาณมหาศาลนะคะ โดยขณะนี้สามารถกำจัดออกไปได้เพียงร้อยละห้าเท่านั้น ซากปรักหักพังเหล่านั้นมีการเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าถ้านำมาใส่รถบรรทุกแล้วให้จอดเรียงกันแบบ แบบชนชิดกันกันนะคะ จะได้ระยะทางครึ่งโลก และสำหรับวิธีจัดการซากดังกล่าวนี้ ด้วยวิธีย่อยให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เพื่อเคลื่อนย้ายไปทิ้ง หรือว่านำกลับมาใช้ใหม่ หลายหน่วยงานกล่าวหาว่าความไร้ประสิทธิภาพของการฟื้นฟูเฮตินั้นมาจากการทุจริตคอร์รัปชันภายในรัฐบาล และเจ้าหน้าที่ของเฮติเอง แต่เฮติก็โทษว่าเกิดจากผู้เคยแสดงความจำนงบริจาคยังไม่มอบเงินช่วยเหลือตามที่เคยสัญญาเอาไว้ค่ะ